สวัสดีครับ มาพบกันกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องหนี้นอกระบบนะครับ วันนี้เราเข้าเรื่องกันเร็วๆ ไม่ต้องอารัมภบทมากมาย คือผมเข้าไปอ่านนะฮะในคำถามที่มีคนเข้าไปถามในพันทิปนะฮะว่าจะแก้หนี้นอกระบบได้ยังไงอ่านะต้องบอกว่าการแก้หนี้นอกระบบ อันดับแรกเลยที่คุณจะต้องใช้ไม่ใช่เงิน อันดับแรกในการแก้หนี้นอกระบบที่คุณต้องใช้และคุณจำเป็นต้องมีคือความกล้าฮะ <laughs> ความกล้า ความกล้า แล้วก็ต้องไม่กลัวนะถ้าเกิดคือกล้าแล้วต้องไม่กลัวด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ากล้าแต่กลัว คือ <laughs> กล้ากล้ากลัวกลัว ต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณเป็นหนี้นอกระบบ คุณต้องมีความกล้าและคุณต้องไม่กลัวนะ <coughs> เดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังแล้วกัน คือต้องบอกว่าผมเองเนี่ยนะครับ บริษัทผมเนี่ยที่ปรึกษาการเงิน Antonio Attorney เนี่ยนะครับ เราแก้หนี้ให้ลูกค้าที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี เป็นหลักนะครับ แล้วก็หนี้ส่วนใหญ่ที่เจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี มีก็คือส่วนใหญ่ก็คือหนี้จากสถาบันการเงินนะครับ <coughs> แต่นะครับ ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เป็นหนี้นอกระบบด้วยนะครับ เราก็บอกว่าเรารับงานเฉพาะแก้หนี้ในระบบ แต่นอกระบบเราก็จะพยายามช่วยนะครับ เพราะว่าเอาง่ายไปคุยกับนักเลงอ่ะ <laughs> คุยกับนักเลง ถามว่าผมมีแนะนำให้ลูกค้าไปเจอนักเลงกับนักเลง ก็คือหานักเลงไปคุยกับนักเลงอ่ะก็มีนะครับ หรือเอาเป็นว่าสีเขียวไปคุยกับนักเลงก็มีนะครับ หาให้ได้ แต่ว่าต้องบอกว่าพวกผมจะตัดตอนตรงนี้ไปให้ลูกค้าไปประสานกันเอาเองนะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราก็อย่างผมเองเนี่ยก็ไปเจรจาหนี้นอกระบบให้ลูกค้าหลายหลายครั้งนะ แต่ว่าบอกตรงว่าคือขี้เกียจไปอ่ะ เพราะว่า <coughs> มันไม่มีหลักการหลักเกณฑ์เลยหรอกพวกเนี้ยนะ แต่ว่าจากประสบการณ์ที่นะครับพวกผมทำงานให้ลูกค้าเนี่ย แล้วก็ประสบความสำเร็จเคสจบไปหลายเคสแล้วเนี่ยนะครับ <coughs> ต้องบอกว่าผมไล่เรียงไว้ให้อย่างนี้ ตอนนี้เราเป็นหนี้ไปละนะ ไม่ต้องพูดถึงอดีตก็ได้ แต่ต้องบอกว่าใครที่นะครับยังไม่เป็นหนี้นอกระบบนะครับ คือคุณเป็นหนี้ในระบบดีอยู่แล้ว อย่า อย่าเขาเรียกว่าบ้าระห่ำไปกู้หนี้นอกระบบนะ เอาเป็นว่าใครที่ฟังผมอยู่แล้วคิดว่าจะกู้เงินนอกระบบ ผมบอกเลยว่าคุณเลิกคิด เลิกที่จะกู้ เลิกที่จะกู้จริงๆนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่านะครับ ถ้าคุณรู้ว่ามันจะเกิดปัญหาคุณ หลังจากที่คุณไปเอาเงินนอกระบบมาแล้ว มันเอากันแบบว่าร้อยละสองต่อวัน มันเก็บเป็นรายวันด้วยนะ อ่า มันไม่ได้เก็บเป็นรายเดือนเป็นรายอาทิตย์นะฮะ เคยได้ยินแบบโหดๆ คือเก็บทุกสิบห้าวัน อ่า นะ แต่ว่าตอนนี้คือเก็บรายวัน อืม ดอกเบี้ยร้อยละสองต่อวัน หลายคนบอกมันจะเป็นไปได้ไงวะ มันเป็นไปแล้ว มันมีหลายคนกู้ด้วย ร้อยละสองต่อวันนี้ก็คือเดือนละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจริงๆมันมาเก็บรายวัน มันไม่ใช่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมีเก็บทั้งต้นทั้งดอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะ มันคือถ้าถ้าเกิดคิดเป็นสูตรแบบธนาคาร ไอ อาร์ อาร์ เนี่ย มันไม่ใช่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันมากกว่า เพราะมันเก็บรายวันนะครับ หลายคนบอกว่า เฮ้ย ทำธุรกิจ ผมมีลูกค้าผมมาทำธุรกิจเป็นมีหนี้เงินกู้เป็นหลักเกือบร้อยอะ แต่ว่าไปกู้นอกระบบ คือตลกมากนะ ตลกมาก เพราะว่า เอ่อ ขออนุญาต ขออนุญาตนั่งอย่างนี้นะ นะ คือเขาเรียกว่า เอ่อ มัน เขาเรียกว่าเข้าตาจนจริงๆนะ ที่เขาไปกู้กันแบบนั้นนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยลูกค้าผมหลายๆรายที่มีปัญหาเนี่ยก็ ก็ผ่านนะ ก็ ก็แก้ปัญหากันไปได้นะครับ แต่ต้องบอกว่าใครที่กำลังจะคิดกู้อย่ากู้นะครับ อย่ากู้เด็ดขาด หลายคนบอกว่าถ้าไม่กู้จะเอาตัวรอดได้ยังไง อ่ะ ผมยังมีคำถามว่า <coughs> คุณเนี่ย คือหนีเสือป่าจระเข้อะ แต่บางครั้งคุณบอกว่ากูก็ตายอยู่ดีอะ บางคนนึกภาพออกไหม เคยดูสารคดีสัตว์ไหม อ่า นะ แม่งวิ่งหนีเสือลงน้ำ เจอจระเข้กิน อันนั้นก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วไงก็ตายทั้งคู่ ถ้าอยู่บนบกก็โดนจระเข้ เอ้ย โดนเสือกิน อยู่ในน้ำก็โดนจระเข้กิน แต่ว่าเราไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ก็เป็นคำพังเพยนะครับ คือ สมมุติว่าคุณเป็นหนี้ที่จำเป็นจะต้องหาเงินกู้ให้ได้ภายในวันเนี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอ่ะนะครับ กี่หมื่นกี่แสนก็แล้วแต่ <coughs> คำถามคือคุณไปเอาเงินกู้นอกระบบ มันคิดคุณดอกเบี้ยคุณรายวันนะ ร้อยละสองต่อวัน เก็บรายวัน <coughs> คุณอาจจะเอาเงินที่เอามันมาเนี่ย แล้วคุณก็เอามาผ่อนตัวมันเองได้ไประยะหนึ่ง แต่สุดท้ายคุณจะไปไม่รอด ผมให้คุณคิดอย่างนี้ครับ ไอ้เงินที่คุณจะเอาเงินกู้รายวันมา เพื่อมาชำระหนี้เนี่ย ไอ้หนี้ก้อนที่คุณจะเอาไปชำระเนี่ยคือใคร คืออะไร คุณคุยกับเขาอะง่ายกว่า คุณคุยกับเขาง่ายกว่า หรือถ้าคุณคุยกับเขาแล้วไม่จบ เป็นหนี้เขายังจะดีกว่า <laughs> เป็นหนี้เดิมเนี่ยยังจะดีกว่า ถ้าเขาไม่ใช่หนี้นอกระบบ เป็นหนี้ธนาคาร หนี้ญาติพี่น้อง หนี้เพื่อนฝูง หนี้การค้า ยังดีกว่า ยังดีกว่าเป็นหนี้นอกระบบ เพราะฉะนั้นเนี่ย อยู่กับปัญหาเดิมดีกว่าไปสร้างปัญหาใหม่นะครับ อยู่กับปัญหาเดิมดีกว่าไปสร้างปัญหาใหม่ ปัญหาใหม่คือหนี้นอกระบบเนี่ย แก้ยากกว่า เหนื่อย เครียด ประสาทแดกได้ <laughs> ผมบอกเลย คุณอาจจะประสาทกินได้นะ ประสาทแดกได้ใช้คำนี้แล้วกัน ตามสไตล์ผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่านะ หลักคิดง่ายๆนิดเดียวคือ อยู่กับหนี้เดิมที่มีปัญหานั่นแหละ ดีกว่านะ ดีกว่าไปมีหนี้นอกระบบ มีปัญหาใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับลูกค้าผมที่เป็นหนี้นอกระบบเนี่ยลูกค้าผมส่วนใหญ่ก็คืออย่างที่บอกเป็นเจ้าของธุรกิจนะ แล้วก็เขาก็เป็นหนี้นอกระบบแล้วก็ร้อยละ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านผ่านวิกฤตนี้ไปได้อ่าผ่านวิกฤตนี้ไปได้ ถามว่าลูกค้าทำยังไงกับการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ หนึ่ง หยุดจ่าย หยุดจ่ายแม่งดื้อๆเลยนะฮะหยุดจ่าย หยุดจ่ายเลยไม่ต้องคิดมากนะครับ สอง ไม่หนีไปไหน คุยดีๆ ไม่มีจ่ายไม่ไหวแล้วจ่ายคุณจนไม่ไม่ไหวแล้วหมดแรงแล้ว ไม่รู้จะยืมเงินใครมาจ่ายคุณละ นะครับ แค่นี้แหละ แล้วคุณบอกโอ้มันก็มากระทืบถึงบ้านผมมีลูกค้าอยู่รายหนึ่ง <coughs> เป็นเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะแล้วก็ ไปเอาเงินนอกระบบมาผมถามว่าพี่โอ้โหพี่ ร้อยละสองต่อวันเนี่ยนะต้องจ่ายทุกวัน ครับเดี๋ยวมันมาแล้วครับถ้าวันไหนบ่ายๆผมไม่โอนมันมาแล้วครับ โอ้แล้วมันไม่จ่ายมันไม่ได้พี่โอ้โหไม่ไหวแล้วมั้งครับเพราะว่ามันมากัน สองสามคนตัวอย่างกับยักษ์ บึกๆมาเลยผมก็ต้องหาเงินไปจ่ายมัน แต่เชื่อไหมครับลูกค้ารายนี้ของผมอะจบปัญหาไปแล้ว ก็คือไม่จ่ายมันนั่นแหละมันก็ไม่ทำอะไรหรอก มันก็มาขู่ นะครับมันก็มาขู่เราก็ไม่หนีไปไหนเราก็ต้องบอกมันว่าเราไม่มีผัดผ่อนไปก่อน นะผัดผ่อนไปก่อน นะครับแล้วเวลาคุณเอาเงินกู้มาเนี่ยได้เงินกู้นอกระบบมาเนี่ยนะเก็บเอกสารเอาไว้ เอกสารรับเงินเอกสารจ่ายหนี้เก็บให้หมดจ่ายดอกมันทุกวันโอนไปเก็บสลิปมาให้หมด นะ แล้วไง <coughs> บอกมันคุยกับเขาดีๆคุยดีๆนะ เออเนี่ยผมก็เอาเงินคุณมานะเราก็เข้าใจอ่ะตอนที่เรากู้เงินคุณเนี่ย ผมก็เข้าใจอ่ะดอกเบี้ยร้อยละสองต่อวันน่ะเข้าใจตั้งแต่แรก นายทุนจะพูดว่าก็คุยกันตั้งแต่แรกแล้วนะเงื่อนไขเนี่ยพอตอนนี้มันจะมาเปลี่ยนเงื่อนไข เขาจะพูดแบบนี้เสมอนะครับก็ช่างมันเราก็บอกว่าก็เข้าใจรับเงื่อนไขได้ตั้งแต่แรกแต่ตอนนี้มันรับไปแต่มันทำตามเงื่อนไขไม่ได้อืมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาคุยกันใหม่อ่าแต่ถ้ามันไม่คุย แจ้งความ ลูกค้าผมไปแจ้งความ นะครับแจ้งความที่สน.ให้ให้ร้อยเวรโทรตามมัน นะอ่ะโทษนะฮะอาจจะสินน้ำใจให้ร้อยเวรค่าน้ำร้อนน้ำชาให้ร้อยเวรเขานิดหนึ่งค่าโทรศัพท์ <laughs> เขาจะได้ช่วยเคลียร์ให้สารวัตรผู้กำกับอะไรก็ว่าไป นะให้เขาโทรไปเคลียร์ให้เราหน่อย นะครับ <coughs> มันจะมีหลายหน่วยงานที่คุณจะให้พวกหน่วยงานเหล่านี้เคลียร์ให้คุณได้แต่อันดับแรกต้องบอกก่อนว่า ถ้าสมมุติเขาเคลียร์คุณได้แล้วเนี่ย นะครับ ต้องแปลว่า เอ่อ คุณยังเป็นหนี้เขาอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่เป็นหนี้นะไม่ใช่ว่าคุณไปแจ้งความแล้วคุณจะชักดาบเขานะ คุณต้องเอามาว่าคุณได้เงินเข้ามาเท่าไหร่ คุณจ่ายไปแล้วเท่าไหร่ แล้วมาคิดในเรทอัตราดอกเบี้ยปกติดี อัตราดอกเบี้ยไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอ่ะ นะคือ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเอามาคิดเรทปกติดูดิ ว่าที่คุณเอามาแล้วคุณจ่ายไปแล้วเนี่ย นะครับ มันเกินไปยัง ถ้ามันเกินไปก็ต้องจบ ถ้ามันยังไม่พอ มันยังขาด คุณก็ต้องจ่ายเขา ไม่ใช่ว่าคุณไปแจ้งความเสร็จแล้วนะครับ มีหน่วยงานราชการเข้ามาช่วยแล้ว จะไม่จ่ายเขานะ สมมติเอาเขามาละ ห้าแสน จ่ายคืนเขาไปรายวันนี่แหละ แต่คืนเขาไปแค่ สามสี่ แสน ไม่ได้นะ คุณก็ต้องคืนเขาให้หมด แล้วก็ต้องให้ดอกเบี้ยเขาด้วยตามกฎหมาย เราก็แฟร์ๆกับเขานะครับ เขาแฟร์กับเราไหม เขาไม่แฟร์กับเรา ก็คิดดอกเบี้ยมากกว่าเรา แต่เราต้องแฟร์เขา เพราะว่าเรายืมเงินเขามานะครับ นะ หน่วยงานที่ลูกค้าผมไปแจ้งนะครับ แล้วประสบความสำเร็จ มีนะ สน.สารวัตร นายดาบ นายเวรเลยว่าไป สถานีตำรวจนะครับ ศูนย์ดำรงธรรม อันดับสอง ศูนย์ดำรงธรรม นะ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ผลประโยชน์ <laughs> ศูนย์ดำรงธรรม แต่เขาก็ตั้งมาเพื่อร้องเรียนนะครับ สาม กองปราบ กองปราบปราม กรมตำรวจนะครับ สี่ ดี เอส ไอ เล่น เล่นแม่งเลย ดี เอส ไอ ฟอกเงินแม่งเลย แล้วก็ปปง ปปง เนี่ย เอากฎหมายฟอกเงินเข้าสู้นะครับ แล้วก็มีลูกค้าผมบางรายเนี่ย เคยแนะนำลูกค้าไปว่า ไปนี่เลย บังเอิญลูกค้าผมอยู่แถวสายไหม ผมบอกว่า ไปนี่ไง สายไหมต้องรอด เพจเขากำลังดัง เพจสายไหมต้องรอด ไม่ก็ไปประมาณอย่างเงี้ยครับ โหนกระแสนะ หรือว่าเพจอะไรต่างๆที่มันกำลังที่เขาเป็นเพจที่ช่วยเหลือความไม่เป็นธรรมของสังคมอ่ะ คุณเข้าไปร้องเรียนให้เขาช่วยชนให้คุณเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าจบ เออ ที่บอก ที่ ที่ผมบอกว่าจบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่รู้ว่าจบหรือไม่จบ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ติดต่อผมแล้ว แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลูกค้าไปดีลแบบนี้ แล้วไปชนแบบนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จบจริงๆนะครับ แต่ผมบอกว่าจบแล้วยังไงคุณก็ต้องเคลียร์เงินเขานะ อ่า เอาเงินเข้ามาเท่าไหร่ เราก็ต้องดูว่าหักลบกลบหนี้แล้วเหลือเท่าไหร่นะครับ นะ อันนี้คือวิธีแก้หนี้นอกระบบจากประสบการณ์ตรงของพวกผมนะฮะ ที่ผ่านระหว่างการแก้หนี้ให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ไปชนกับลูกค้า ไม่ใช่สิ ไปชนกับเจ้าหนี้ให้ลูกค้าด้วย ผมไปชนให้ลูกค้าประมาณ สองสาม ราย ผมไม่เอาหรอกพี่ คือถ้ามีหนี้นอกระบบผมขอนะ ผมไม่ ไม่ยุ่งนะ เพราะว่า <coughs> มันเสียเวลาทำงานผมเยอะมากเลย คือแทนที่ผมจะมานั่งเขียน เขียนแผนการปรับโครงสร้างหนี้ให้ลูกค้า ไปเจรจาหนี้ใหญ่ๆดีกว่า มานั่งคุยกับพวก โอ้ย มันกระเลวกระลาดอะ พูดตรงๆ เสียเวลานะครับ อันนี้ก็บอกลูกค้าพี่ไปทำแบบนี้แบบนี้แล้วกัน ทำเองนะ ตอนแรกเนี่ย ตอนหลังเนี่ยจะไม่รับตั้งแต่แรกเลย ถ้าบอกว่าหนี้นอกระบบบอกไม่ ไม่ ไม่รับเลยพี่ ผมช่วยเฉพาะสถาบันการเงินเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นนอกระบบไม่เอาเลยนะ นะนะก็คือวิธีการแก้ไขหนี้นอกระบบจะประมาณนี้นะครับก็เพื่อนๆลองไปปรับใช้กันดูนะครับ นะเดี๋ยวเน้นย้ำอีกทีนะฮะ <coughs> วิธี หน่วยงานที่ไปแจ้งนะแจ้งความ สน.นะฮะ กองปราบศูนย์ดำรงธรรม ดี เอส ไอ ปปง หรือไม่ก็ไปเพจดังๆที่เขาช่วยเหลือคนประชาชน ที่ผมมีลูกค้าคนหนึ่งไปสายไหมต้องรอด รอดไปแล้วด้วยลูกค้าผม นะครับ อ่ะโอเคก็สำหรับคลิปวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่มีปัญหา หนี้นอกระบบนะครับแต่ต้องบอกว่าใครที่ยังไม่เคยมีปัญหาหนี้นอกระบบอย่า อย่า อย่าทะลึ่งไปเอานะผมบอกแล้วคุณอยู่กับหนี้เก่าหนี้หนี้ที่คุณกำลังจะไปเอาหนี้นอกระบบมาจ่ายอ่ะ อยู่กับมัน ผมว่ามันน่าจะง่ายกว่านอกระบบอ่ะ แล้วปัญหามันไม่บานปลายนะครับปัญหาไม่บานปลาย อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วฮะขอบคุณนะครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ